ครับ
ตำบลนาแซงอำเภอเสลภูมิ
ก็สวัสดีพี่น้องนะครับนี่ก็เป็นการนะครับ
นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดี
อบรมนะครับสมาชิกสภาเทศบาลนะครับการพัฒนาศักยภาพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ
เพื่อนเพื่อนในครอบครัวเดียวกัน เรามาวันนี้มาในฐานะครอบครัวของท้องถิ่นนะครับ
ตอนนี้ก็ท่าน
มาคุยกันแบบ
นายก ไกรศักดิ์
ครอบครัว
เสราชนะครับกำลังอธิบายนะครับ
ปัญหาของครอบครัวนั้นเป็นปัญหาที่ยิ่งใหญ่
เดี๋ยวเราเบิ่งไปนะครับ
มีทั้งข้อกฎหมายและข้อปฏิบัตินะครับ
อันนี้เป็นบรรยากาศภายในนะครับของการเข้าอบรม
ผมขอเรียนว่าผมไม่ใช่นักวิชาการ แต่ผมนักปฏิบัติ
นะครับ
พี่น้องครอบครัวท้องถิ่นครับ
ครับท่านกำลัง
ปัญหาและอุปสรรคของครอบครัวเรามีมาก
นะครับ
เพราะครอบครัวของพวกเราเป็นครอบครัวมากกว่า ภรรยาน้อย ท้องถิ่นเกิดมาตามรัฐธรรมนูญ
ครับมันนี่เป็นบรรยากาศนะครับที่ท่านเข้าร่วมอบรม
แต่ในการปฏิบัติมันไม่เหมือนคำพูด ไม่เหมือนตัวหนังสือในรัฐธรรมนูญ อาทิเช่น งบประมาณที่จะให้ท้องถิ่นในรัฐธรรมนูญนั้นบอกว่า ไม่น้อยกว่า 35% ของงบประมาณของประเทศ แต่เวลาเข้าจริงๆแล้ว ปีนี้จาก 35 มามันกี่ปีแล้วไม่รู้นับเอา ยังไม่ได้ถึง 30 เลย
อันนี้ก็ท่าน
ไอ้คนมีอำนาจมันก็มีแต่สั่งเอาสั่งเอา
ชัยศักดิ์ไกรตลาดนะครับ
แต่เราเป็นพวกปฏิบัติ มันก็ยาก หลายท่านฝ่ายบริหารไม่ว่านายกรองนายก ซึ่งเป็นฝ่ายบริหารก็อยากจะทำงานในท้องถิ่นของตัวเอง ก็ต้องดิ้นรน ฝ่ายนิติบัญญัติ ท่านประธานสภาก็ดี ท่านสมาชิกสภาก็ดีไม่ว่าสทสอบต ก็บางตำบลนะครับ ต้องมาผิดใจกันกับ ฝ่ายบริหาร ในการใช้งบประมาณ ระเบียบการใช้งบประมาณก็ หลายท่านอาจจะไม่ทราบนะครับว่า งบประมาณที่เราได้มายังไง ได้เท่าไหร่ แต่ละตำบลมันไม่เท่ากันนะสิ เขาคิดกันยังไง ตำบลเล็ก ได้เท่าไหร่ตำบลใหญ่ได้เท่าไหร่ได้ยังไงเดี๋ยวก็คงจะมีผู้เชี่ยวชาญในด้านวิชาการมาบอกพวกเราว่า งบประมาณมาจากส่วนไหนบ้าง นะครับ มันเป็นอุปสรรคในการพัฒนาท้องถิ่น ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญบอกว่าท้องถิ่นนั้นต้องมาดูแล ในพื้นที่ ตำบลของตัวเองเป็นหลัก งบประมาณ ได้มายังไงตำบลเล็กตำบลใหญ่ นะครับ มันก็มีระเบียบข้อกฎหมายหลายตัวชี้วัด ยิ่งทุกวันนี้นะครับเราต้องของบประมาณโดยตรง ไปสำนักงบประมาณ หลายคนก็ถามผมว่ามันทำไมได้ไม่เหมือนกัน ก็อยู่ที่วิธีการแต่ละแห่งนั้นปฏิบัติถูกต้องไหม นะครับระเบียบของทางราชการเนี่ย ก็ขอฝากคณะผู้บริหาร ต้องศึกษานะครับ ศึกษาบางตำบล ปลัดซึ่งเป็นแม่บ้าน อาจจะพูดตรงๆอาจจะมีหัวใจในการช่วยกันพัฒนา แต่บางตำบลก็แล้วแต่นายก ปลัดบางตำบล ให้คำปรึกษาอะไรก็ไม่ได้ นายกบางคนนะครับขอโทษไม่ใช่ดูถูก มาจากหน่วยงานอื่นเช่นครู เนี่ยทำงานติดตามคำสั่ง หลักปฏิบัตินั้นพอเข้ามาท้องถิ่นต้องปฏิบัติด้วยตนเองต้องความคิดสมองต้องใช้ตนเองเป็นหลัก ในการพัฒนา มันต่างกันกับอาชีพข้าราชการ นะครับ นี่มันมีหลายตำบลบางตำบลท่านก็เก่ง ท่านก็ศึกษามาก่อน นะครับอย่างนี้เป็นต้น มันเป็นอุปสรรคมันเป็นปัญหา ทั้งการบริหาร
ท่าน
ทั้งฝ่ายนิติบัญญัติ
เสศักดิ์ไกรราชนะครับเป็นบรรยายนะครับกา
บางตำบลฝ่ายนิติบัญญัติกับฝ่ายบริหารก็ไม่ถูกกันแย่งกันตั้งแต่หาเสียงหมด เดี๋ยวกลุ่มคนโน้นเดี๋ยวกลุ่มคนนี้
รใช้งบประมาณ การบริหารงานทั้งฝ่ายข้าราชการและก็ฝ่าย
พี่น้องในครอบครัวครับ
นักการเมืองนะครับข้าราชการการเมือง
หลังเลือกตั้งเราก็เป็นครอบครัวเดียวกันให้คิดอย่างนั้น
นะครับ เพิ่นก็เอามาคอย
อย่า เอาตอนหาเสียงมาผูกพัน
มาเว้าให้ฟังนะครับ
อย่างมีสองเขต อย่าไปบอกว่าผมอยู่เขตโน้นเขตนี้พอท่านมาดำรงตำแหน่งมีเขตเดียว ท่านเป็นสมาชิกในตำบลเป็นผู้แทนของตำบล ไม่ใช่เป็นผู้แทนเขต ให้ท่านสทจำไว้เวลาพูด นะครับส่วนมากสสก็เหมือนกัน บางทีก็พูด ตามรัฐธรรมนูญนั้นสสเป็นหลังเลือกตั้ง เป็นตัวแทนของประชาชนปวงชนชาวไทยทั้งประเทศ เราก็เหมือนกันเป็นตัวแทนของตำบล ไม่ใช่เป็นตัวแทนของเฉพาะเขต บางทีก็กลัวเขตตัวเองไม่ได้ถนนหนทาง ก็มาผิดใจกันกับคณะผู้บริหารมันไม่ใช่ อะไรก่อนอะไรหลังมันมีแผน ต้องทำตามแผนฝ่ายนิติบัญญัติก็ดีฝ่ายบริหารก็ดีต้องคุยกัน ถ้างั้นเขาจะมีแผนปี2 ปี 5 ปีทำไมล่ะ นะครับคือวิธีการงบประมาณนี่ ท่านต้องศึกษา ถ้าท่านไม่ศึกษาท่านก็ไม่ได้งบประมาณ นอกจากศึกษาแล้ว องค์ประกอบองค์คาพยพของการของงบประมาณมันมีมาก มันเริ่มต้นจากผู้รับผิดชอบ แผนกองช่างมีองค์ประกอบมีพล4พล5มีอยู่ในแผนมีหรือยังมันมีหลายอย่าง ไม่ใช่ว่าขอมาเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้นะครับ ท่านจะสังเกตเห็น ยกตัวอย่างเช่น ทำไมท่านนายกสมศักดิ์ขอประทานโทษที่เอ่ยนาม ท่านได้รับงบประมาณจากกรมโยธาธิการมาเยอะแยะหลายร้อยล้าน ท่านทำยังไงเดี๋ยว ท่านก็คงจะให้ความรู้ คือมันมีวิธีการมันไม่เหมือนกัน ทำไมเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดของเราเจริญขึ้นเจริญขึ้นงบประมาณก็ได้เยอะเป็นเพราะอะไร มันมีทั้งเทคนิคมีทั้งศาสตร์และศิลป์ ในการของงบประมาณมีทั้งระเบียบ นะครับอันนี้เป็นหัวใจ ที่ผมพูดไม่ใช่วิชาการนะครับเป็นเรื่องจริง ก็ขอฝากให้พี่น้องครอบครัวนะครับว่าปัญหาอุปสรรคของครอบครัวท้องถิ่นมันมีมาก เพราะฉะนั้น จะอะไรก็ตามฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายบริหารต้องคุยกัน นะครับแม้แต่ฝ่ายปกครองเราก็เอามาร่วมเสวนาคุยกัน นะครับ อย่าไปแยกเขาแยกเรา พอเรามาจุดอยู่จุดสู่ตำบลแล้วเราต้องคุยกันทุกภาคส่วน หาจุดร่วมนะครับ ตัวนี้เป็นเรื่องสำคัญ อันนี้ที่ผมพูดไปก็อาจจะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้าง
ครับสำหรับคลิปนี้นุ่มนิวก็ขอยุติไว้ก่อนนะครับเพราะว่า
บางตำบลก็อาจจะดีแล้วล่ะนะครับ ท่านอาจจะได้ฟังจาก